วิธีรักโลกที่เราทำได้ง่าย ๆ นะครับ ทุกๆคนทำได้
<laughs> รักตัวเองก่อน
รักตัวเอง
พอเรารักตัวเองอะเราจะรู้เลยว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดี เราอยาก อยากอยู่ในโลกที่มันอากาศดี อากาศไม่ร้อนไม่วิปริต ไม่เกิดหายนะ ไม่เกิดภัยพิบัติ ถ้าอยู่ในโลกที่มันดีแบบนั้นได้มันก็ต้องต้องช่วยโลกใช่ไหมครับ มันก็ต้องช่วยด้านสิ่งแวดล้อมอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำได้จริงๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเป็นสีเขียว อาจจะเป็นเขียวอ่อนก่อนยังไม่ต้องเฉดเข้มนะครับ เช่นอย่างเช่นอ่ะดื่มน้ำเราก็เริ่มพกกระบอกน้ำทุกวันนี้เราก็ใช้แก้วเก็บอุณหภูมิซึ่งจริงๆมันก็ช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมเยอะอยู่ลดการใช้หลอดพลาสติกมันอาจจะฟังดูแบบอีๆหน่อยแต่จริงๆมันก็ช่วยได้จริงๆมันก็ทำได้ทุกวันก็ลดได้ทุกวันมันมีหลายอย่างที่เราเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เนาะลองเริ่มดูก่อนแล้วจะพบว่าเราจะค่อยๆก้าวไปสู่ระดับที่ยากขึ้นยากขึ้นได้ไม่ยากครับ
ทานข้าวหมดจานค่ะ เพราะว่าลดขยะอาหารเนาะเพราะว่ามันคือต้นทางของเราจริงๆนี่คือสองวิธีที่ทำได้จริง
ค่ะอย่างสายแฟชั่นนะคะ ชอบใส่เสื้อผ้าก็ลองดูเสื้อผ้ามือสองที่มีการส่งต่อกันเพื่อที่จะได้รักโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกใช้วัสดุแฟชั่นค่ะอย่างแว่นกันแดดนะคะ ก็เลือกใช้ที่เป็นแบบวัสดุรักโลกเป็นพลาสติกรีไซเคิลอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ก็แชร์คอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการรักโลกนะคะ หรือว่าแชร์คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เรารักโลกง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าสามารถแชร์ Environman หรือว่า Today ได้นะคะ
ว่าเนาะจริงๆ เรื่องการกินถ้ามันไปอยู่กับเกษตรกรรายย่อยบ้างมันก็ทำให้เขา อย่างที่สองก็คือคงเป็นเรื่องของการแยกขยะเพราะเราก่อเกิดเราก็จัดการ
วิธีรักโลกที่เราทำได้เหรอ ก็คือว่าตระหนักถึงประเด็นสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ตระหนักด้วยว่าจริงปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องแก้โดยทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคผู้ผลิต แล้วก็ภาคประชาชนหรือว่าผู้บริโภค ตระหนักก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าผลักภาระไปให้แค่ผู้บริโภคอย่างเราไม่ได้ คราวนี้พอตระหนักแล้วเนี่ยก็มามองว่าเราถ้าเป็นภาคผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ก็เอาที่สะดวกทุกอุตสาหกรรม ทุกการใช้ชีวิตส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเลือกอันที่เราสะดวกใครไม่ทำเลยก็ว่าไม่ได้ จุดที่เด่นชัดในสิ่งที่ทำได้เลยเพื่อโลกก็คือเรื่องการใส่เสื้อผ้า ใส่วนใส่ซ้ำใส่มือสองหรือถ้าไม่จำเป็นแม้กระทั่งมือสองก็ไม่ต้องซื้ออย่างพี่อย่างเงี้ยลุควันนี้เห็นไหมนี่ก็เป็นเสื้อผ้ามือสอง นะคุณจะเห็นกระโปรงเนี้ยบ่อยมาก คุณไปหาข้อมูลเล่นๆก็ได้ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่น ถ้ามันมีกระบวนการแบบปลูกปั่นทอฟอกย้อมเย็บย้าย มันส่งผลกระทบต่อโลกใบนี้ขนาดไหน ไม่ต้องทำเพื่อโลกก็ได้ทำเพื่อกระเป๋าตังค์ตัวเอง จริงๆ แค่นี้เลย ใส่นี่พี่ประหยัดเงินไปได้เยอะมากนะ จากการแค่แบบใส่กระโปรงตัวเนี้ยซึ่งเป็นกระโปรงมือสองราคาย่อมเยาแล้วใส่มันแวร์วนไป จบค่ะ